สวัสดีค่ะ ชื่อซาร่านะคะ หรือชื่อจริงว่านางสาวเอมิกาขันเบญจรงค์ค่ะ ก็ย้อนกลับไปเมื่อ ห้า เดือนที่แล้วใช่ไหมคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือว่าได้ทำอะไรบ้าง ก็ ห้า เดือนที่ผ่านมา ดิฉันก็ได้เรียนออนไลน์ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด สิบเก้า พอดี ก็ทำให้ไม่ได้ไปเจอเพื่อนที่มหาลัย และยังทำให้ดิฉันรู้จักการค้าขายออนไลน์ เพิ่มขึ้นค่ะ ก็คือการขายขนมร่วมกับพี่สาวของดิฉัน ก็คือขายบลูเบอรี่ชีสพาย บราวนี่ สโคน ช่วงนั้นน่ะ บราวนี่กำลังฮิตมาก ดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ขาย แล้วนอกจากบราวนี่ฮิต ก็ยังมียางมัดผมที่ฮิต ดิฉันก็นำมาขายเช่นกันค่ะ แล้วปัจจุบันดิฉันก็ขายด้วยค่ะ เพิ่มเติมก็คือมีสาหร่ายด้วยนะคะ สามารถอุดหนุนกันได้ค่ะ ห่อละ ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการติดซีรีส์เกาหลี เรื่องแรกที่ดิฉันได้ดูกับคุณพี่ก็คือ Hi Bye Mama ทำให้ดิฉันติดการดูซีรีส์เกาหลีมากเลยค่ะ นอกจากนั้นการดูซีรีส์เกาหลีของดิฉันยังทำให้ดิฉันได้เรียนรู้วัฒนธรรมเกาหลี ได้เรียนรู้การทำอาหารเกาหลี ได้เรียนรู้การกิน และยังได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ ทำให้ดิฉันอยากไปมากค่ะ อาหารเกาหลีที่ดิฉันเคยทำจากการดูหนังมานะคะ ก็คือวัตถุดิบที่ทำจากถั่วงอกค่ะ ดิฉันจำชื่อไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าทำแล้วอร่อยมากเลยค่ะ มาจากเรื่อง รีพาย หนึ่งเก้าแปดแปด นะคะ เป็นหนังที่ดิฉันชอบมากเลยค่ะ วันนี้ขอเสนอคำว่า 감사합니다 ขอบคุณค่ะ